นะก็มนุษย์นี่แหละเป็นผู้เฮ็ดนะ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นความเจริญทางวัตถุนะมันมีพิษภัยด้วย แต่ทางเจริญทางธรรมนี่บ่มีพิษมีภัย นะ นี่แหละเราจะมาศึกษาธรรมะก็เพื่อสิถ่วงดึงสิ่งเหล่านั้นแหละ คันซั่นเอากันบ่อยู่ นะ เหมือนกับรถลงค่อย คันบ่มีเบรกนี่ตาย จะสิไปตกเหวทางไหนล่ะ ธรรมะศีลธรรมคือเบรก คือล้อห้าม พอได้ดึงได้ครึงไปแน่ การพัฒนาทางวัตถุก็ให้มี ศีลธรรมประคับประคองไปนำ มันจะสิมีอยู่ในขอบเขต ที่พอเป็นไปได้ นะ บ่ให้มันดิ่งไปเกินไป นี่นะ เรียกว่าเจ้าคู่มื้อนี่อาตมาก็ โอ้ ภูมิใจอยู่ทั้งเจ้าทั้งนาย เพิ่นหันเข้าหาศีลหาธรรม มันหาเป็นธรรมดาอยู่เอง โลกนี่มันไปสุดมันก็โง่คืน เหมือนกับไปพ้อทางตันเนี่ย ทางสุดมีเหวขวางหน้า มันสิไปทางไหนบัดนี้ บ่มีทางไปเลยเด้ โง่คืน นี่คือลูกหลานนี่แหละ เอาหยังกฎหมายก็เฮ็ดหมดทุกอย่างแล้ว ศูนย์ดัดสร้างจน อันบ่อนหั้นบ่อนนี่ ก็เอาทุกมาตรการ มันก็เอาบ่อยู่ นะ นั่นเป็นหยังก็คือว่าแหละ จิตใต้สำนึกมันบ่มีศีลธรรม บ่มีความอายชั่วกลัวบาป ผู้น้อยยังส่ำหนึ่ง คันผู้ใหญ่เฮ็ดมันสิขนาดใดล่ะบาดนี้ ผู้มีอำนาจนะ เห็นบ่อยู่หยังเกาะ โคกสง่า อิหยังเกาะเวียงจันทน์นะ ศูนย์ ฮะ สมสง่า มีฮอดเจ้าฮอดนาย ไปสัมมนา ไปดัดสร้างกันบักหลายๆ เห็นบ่ นี่ สิซ่าหยังคนธรรมดาแหละบัดนี้ นี่ตัวอย่างสิ ในขณะเฮามีความละอายชั่วกลัวบาปที่กล่าวมาแล้ว มันก็ยิ่งเป็นผู้นำมีศีลมีธรรม ผู้น้อยมันก็ง่ายขึ้น ผู้บังคับบัญชามันก็ง่ายขึ้น แต่ว่าตัวอย่างคือปีนั้นท่านวิไลวรรณ พงษ์เข เป็นเจ้าแขวง เพิ่นเฮ็ดบุญฉลองห้องว่าการ อาตมาจื่อได้ มนต์พระในอ้อมข้างเทศบาลไปขึ้น ปรากฏว่าปีนั้นห้องการต่างๆ เฮ็ดบุญเบิดเลย ห้องการคมนาคมก็มนต์พระขึ้นไปเอาบุญห้องการ ห้องการศึกษาก็นิมนต์ขึ้นไป ธนาคารต่างๆ ก็เฮ็ดบัดนี้ อ้าว ทั้งรัฐทั้งเอกชนเฮ็ด นั่น หัวหน้ามันพาไป เปิดทางให้บ่ได้ยาก นี่อาตมายังว่า โอ้ นี่สำคัญนะ แต่ว่านี่แหละอาตมาไปหลายๆ บ่อน เห็นท่านเจ้าเมือง เห็นคณะพรรคเพิ่นลงมานั่งฟังเทศน์ <laughs> ทั้งหมด ต้องขอโทษด้วยคนหึงในจักหน่อยนะ ไปเมืองอาสาเมืองทองคือกัน ไปฉลอง สมโภชงาน รูปท่านไกรสร พรหมวิหาร ประธานไกรสร ท่านเจ้าเมืองมันก็มานั่งฟังเทศน์จังซี่แหละ เสียดายแนวหนึ่ง บ่มีคณะปกครองบ้านมาอ้อมข้าง อันนี้ก็ฝากไว้ อาตมาจนบอกหลังจากเทศจบเลยท่านเจ้าเมืองมานั่งคุยในมื้อนี้ อยากให้เอาพวกนายบ้านมาสัมมนา ลังเถื่อเจ้าเมืองมานั่งตะหมอบสุพุ่นพระก็นั่งตั้งอยู่พุ่น คุยกันหมวกบ่ปลดเกิบบ่ถอดสูบยา ลังเถื่อมาย่างเลาะกอดเอิกอยู่แถวนั้นมา ไป